สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับผม Jast Sreepomsa จาก YouTube Channel นะครับและอีกหนึ่งช่องทางหนึ่งในการติดตามผมก็คือในเพจของ Facebook นะครับ CBR Party คลิปวิดีโอแต่งซ่อมและท่องเที่ยวครับ สำหรับวิดีโอนี้นะครับก็จะเป็นวิดีโอสืบเนื่องมาจากวิดีโอก่อนก่อนนะครับที่ผมทำการ modify ระบบกรองอากาศนะครับไส้กรองอากาศนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับก็ไม่ได้ทำอะไรครับแค่ถอด ชุด ถอดลิ้นถอดตรงนี้นะครับออกนะครับ ก็ ดีขึ้นครับอัตราเร่งดีขึ้นนะครับแต่ข้อเสียอย่างหนึ่งที่รู้สึกได้เลยตั้งแต่ที่ใช้งานมาก็คือเสียงครับเสียงดังเหลือเกิน เอ๊ะทำไงดี สาเหตุที่เสียงดังขึ้นนะครับก็เพราะว่าท่อยางตัวนี้เนาะมันก็จะสวมเข้าไปอย่างเงี้ยนะมันทำหน้าที่เหมือนกันกับจุกลดเสียงนะครับจุกลดเสียงของท่อไอเสียนะครับเสียงเนี่ยที่มันออกมาจากเครื่องยนต์นะครับมันก็จะ มาปะทะบริเวณขอบๆนี้เนาะ ขอบๆนี้ไม่ได้ออกไปโดยตรงเนาะเสียงก็เลยไม่ดังมากครับเป็นเหมือนจุกลดเสียงของท่อไอเสียเป๊ะเลยครับ ทีนี้เรารู้กันแล้วว่า มีท่อมันก็จะทำให้ เสียงไม่ดังเนาะเสียงไม่ดังแต่ทีนี้ท่อเดิมของเขามันก็จะมีขนาดรูเล็กครับเล็กจริงๆนะ ทีนี้เรามาทำท่อที่มีขนาดใหญ่ขึ้นดีกว่าโดยวิธีการง่ายๆใครๆก็ทำได้นะครับ เพราะว่าท่อที่เราจะทำก็คือทำมาจากนี่ครับ ก็ได้รับความขอบคุณจากคุณตันนะครับ แน่นอนครับทำมาจากอิชิตันนะครับขวดน้ำอิชิตันทำไมต้องอิชิตันเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันเลยละกัน สิ่งที่เราจะทำนะครับก็คือ เราก็ตัดนะครับตัด ตรงขวดนะครับใช้คัตเตอร์นะฮะ แล้วก็ตรงคอขวดแล้วเราก็จะได้ ตัวนี้ขึ้นมานะครับเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมขอรวบยอดเลยละกันแต่ว่าตัวนี้มันเป็น รสสายน้ำผึ้งไม่เป็นไรเนาะรสน้ำผึ้ง รสเก๊กฮวยชาเขียวเก๊กฮวยรสอะไรก็ช่างมัน เพราะว่าตัวเนี้ยมันจะดีอย่างหนึ่งนะครับของคุณตันเขาจะมี เป็นสี่เหลี่ยมได้พอดีพอดีอะไรมันจะบังเอิญขนาดนี้ เมื่อเรามาเปรียบเทียบนะครับกับท่อเดิมนะครับนี่ฮะโอ้โหขนาดรู คนละเรื่องกันเลยครับ ก็ตัดมาแล้วก็สวมเลยครับก็ไม่ได้มีอะไรมาก แค่นี้เอง สวมเข้าไปมันก็จะหนีบพอดีเลยนะครับนะฮะ คุณผู้ชมดูครับ มันจะพอดีพอดี อะไรมันจะพอดีขนาดนั้น แล้วก็จับท่อนะครับ แค่นี้ครับ แล้วก็มีกาวนะครับ กาวก็เอากาวทาหน่อยละกัน ครับก็ใช้กาวทาซะหน่อยเนาะกาวผมก็ใช้ซิลิโคนไอเนี่ย ครับเป็นซิลิโคนไอเนี่ยอเนกประสงค์ ด้านไหนก็ดูโบเบ <laughs> มาฟังเสียงกันเลยเลยกันครับครับ เดี๋ยวผมจะถอดนี่ออกก่อนเนาะ ครับสำหรับวิดีโอนี้ก็คงมีแค่นี้นะครับสำหรับการทำ อะไรนะลิ้นไส้ก็ไส้แต่งไส้อ่ะ พูดง่ายๆก็คือ modify กล่องของเรานะครับ ด้วยขวดน้ำอิชิตัน <laughs> ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับคนงบน้อยแบบผมนะครับ ก็ งบน้อยก็ทำตามงบครับ แต่ว่าได้ผลดีหรือเปล่า เดี๋ยวเราต้องไปลองวิ่งอีกทีหนึ่งแต่ที่แน่ๆนะเสียงครับเสียงไม่มาละเป็นวิธีการเก็บเสียงได้เยอะละ ส่วน เรื่องอื่นๆมีอะไรอีกนะ ก็ยังเหลือท่อไอเสียนะครับท่อไอเสียก็ไม่เป็นไรผมไม่ชอบเสียงดังเอาแบบนี้แหละขี่แบบเดิมๆหมกๆอะไรประมาณนั้น ก็สำหรับวิดีโอนี้ก็ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะครับ ก็สำหรับใครที่มีข้อเสนอแนะอะไรก็สามารถติชมกันได้นะครับ หรือว่าอยากจะให้ทำวิดีโออะไรก็สามารถบอกมาได้นะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ